One, two, three.
ครับและที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นจุดลงทะเบียนนะครับของพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ และตอนนี้นะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับกำลังทยอยกันมาร่วมงานนะครับ ก็ลงที่จุดลงทะเบียนกันก่อนนะครับ
กรง กรงแรกตัวฉันจะพาดูม้าลาย มันต่างกับฉันที่ไม่มีลวดลาย มันมีแต่ความ
ตอนนี้ผมอยู่ตรง ขนมน้ำตาลปั้นใช่ครับ ครับ ก็เป็นขนมโบราณนะครับ ที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็ก ๆนะครับ ก็วันนี้ก็ มาจัดตรงนี้ด้วยนะครับ
น่ารักนักหนา แต่ฉันว่าเธอน่ารักกว่า
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
ลิงจักจักก็มันรักจริง
ทำไมถึงพาฉันมาดูควาย
นี่ก็ทั้งหมดก็เป็นซุ้มอาหารว่างนะครับ ของงานเจ็ดแถลงข่าว เจ็ดสิบห้า ปีสวนสัตว์ครับ
ฉันมาดูช้าง
ช้างเธอมองก็เพราะชอบเธอมั้ง
ทำไมถึงพาฉันมาดูปลา
ปลาแฟนกันเน้น เป็นแฟนกันนะ
ตอนนี้นะครับงานก็นะครับก็จะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ โดยมีการนำขบวนพาเหรดนะครับนำโดยนะครับผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์นะครับผอ.สัญชัยจุลมนนะครับ และรองผู้อำนวยการทั้งสองนะครับ เป็นคอนเซปต์นะครับพาเหรดย้อนย้อนยุคนะครับ และนี่ก็คือผู้บริหารขององค์การสวนสัตว์นะครับ แล้วก็ เด็กๆนะครับแต่งชุด และที่เห็นนะครับก็เป็นมัสคอตนะครับ แล้วก็กองยาวนะครับ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของงานนะครับ และนี่ก็เป็นขบวนพาเหรดของบรรดาสัตว์นะครับ ในสวนสัตว์ดุสิตของเรานะครับ และนี่ก็เป็นขบวนมาสคอตนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากเลย
ไม่มีเด็กไม่มีเด็กขอถ่ายรูปเลย
ไม่มีเด็กขอเราถ่ายรูปเลยสักคนหนึ่ง
เพราะโชว์หน้าใช่ไหมครับ
เพราะว่าโชว์หน้าเรา ไก่ออกแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง เธอตื่นเช้าตลอด เธอต้อนรับวันใหม่
นะครับและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณาสละเวลามาร่วมใน พิธีในวันนี้นะครับ สำหรับ เจ็ดสิบห้า ปีของสวนสัตว์ดุสิตนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นทางการนะครับ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ แต่ที่ไม่เป็นทางการเนี่ยมีมานานกว่านั้นนะครับ ตั้งแต่สมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ ซึ่งรายละเอียดอื่นๆเนี่ยขณะนี้ผมมีท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ท่านรองและท่าน ผู้อำนวยการสวนสัตว์ต่างจังหวัดนะครับมาทุกท่านเลยนะครับ มาเพื่อจะเรียนชี้แจงให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับ
ก็ ก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับ ก็เกาะกระแสไปด้วยกันกับคุณชายธราธรแห่งวังจุฑาเทพนะครับแต่วันนี้เป็นชายอ้วนแห่งสวนสัตว์ดุสิตนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับขอนะครับ เรียนท่านพลเอกพันธเดชลีลายุทธนะครับ แล้วก็คณะกรรมการองค์การสวนสัตว์ที่มาร่วมในวันนี้นะครับที่ปรึกษาผู้บริหารองค์การสวนสัตว์แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกแขนงรวมทั้งนะครับพี่น้องประชาชนที่ได้เข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์กันในวันนี้ นะครับกับผมในนามขององค์การสวนสัตว์นะครับขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับที่พระองค์ทรงโปรดให้ประเทศไทยมีสวนสัตว์ขึ้นนะครับ สวนสัตว์แห่งนี้นะครับเป็นสวนสัตว์แล้วก็เป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทยมีอายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีในวันนี้ครับผมจึงได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองการครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีสวนสัตว์ไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าซึ่งพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดสร้าง นะครับสวนพฤกษชาติขึ้นในเขตพระราชอุทยานสวนดุสิตนะครับโดยมีการนำดินมาถมสร้างเป็นเนินเขากลางน้ำโปรดเรียกว่าเขาดินวนานะครับและใน ในคราวที่พระองค์นะครับเสด็จประพาสหมู่เกาะชวาได้นำกวางจำนวนหนึ่งกลับมาด้วยนะครับและโปรดให้ทรงเลี้ยงไว้ในพระที่นั่งอัมพรสถานต่อมานะครับในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า ปีผ่านมาแล้วนะครับในรัชสมัยนะครับในหลวงรัชกาลที่แปด นะครับ ก็ได้ มีการจัดตั้งสวนสัตว์ขึ้นมานะครับเริ่มแรกนะครับอยู่ในความดูแลของเทศบาลนครกรุงเทพ นะครับ ต่อมานะครับจึงนะครับพระองค์ท่านจึงให้ย้ายกวางดาวจากพระที่นั่งอัมพรสถานนะครับและรวบรวมสัตว์ทั้งในประเทศและต่างประเทศมาเลี้ยงไว้เพื่อให้ประชาชนเข้าชมอีกทั้งเป็นการตกแต่งสถานที่เพื่อให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนและให้สถานที่แห่งนี้ใช้ชื่อว่าสวนสัตว์ดุสิตอันเป็นสวนสัตว์แห่งแรกในประเทศไทยนะครับวันนี้ครบ เจ็ดสิบห้า ปีขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นปีที่ประเทศไทยมีสวนสัตว์แห่งแรกครบ เจ็ดสิบห้า ปีเพื่อสร้างการรับรู้ตอกย้ำถึงความสำคัญของประวัติความเป็นมาสวนสัตว์ดุสิตหรือที่เรียกว่าเขาดินวนาที่มีความน่าสนใจมีคุณค่าแห่ง การจดจำอีกอย่างยิ่งจึงเป็นการสมควรที่จะให้พี่น้องประชาชนกลุ่มนักเรียนนักศึกษาครอบครัวรวมถึงหน่วยงานนะครับภาครัฐภาคเอกชนได้รับรู้ถึงความสำคัญมากขึ้นนะครับกิจกรรมนะครับกิจกรรม เจ็ดสิบห้า ปีสวนสัตว์ไทยเนี่ยนะครับมีกำหนดการจัดงานขึ้นที่สวนสัตว์ดุสิตนะครับกำหนดจัดงานไว้ในช่วงวันที่ สี่ ห้า หก พฤษภาคมนะครับปีนี้นะครับกำหนดเวลาตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับโดยปกติสวนสัตว์จะเปิดให้พี่น้องประชาชนเข้าชมในระหว่างเวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา แปดโมงเช้านะครับถึง หกโมงเย็นแต่ในช่วงเวลาเฉลิมฉลอง สี่ ห้า หก พฤษภาคมเราจะเปิดสวนสัตว์จนถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับภายในงานจะมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายนะครับในรูปแบบ งานวัดย้อนยุคนะครับเราแบ่งงานเป็นโซนพื้นที่ต่างๆนะครับโซนที่หนึ่งเนี่ยจะมีจัดให้มีการถ่ายภาพที่ระลึกย้อนยุคนะครับ โซนที่สองนะครับเป็นนิทรรศการย้อนรำลึก เจ็ดสิบห้า ปีสวนสัตว์ไทย นะครับโซนที่สามนะครับเรายกตลาดน้ำมาไว้ในบึง นะครับดึงสวนสัตว์ดุสิตแห่งนี้นะครับโซนที่สี่เป็นกิจกรรมสาธิต วัฒนธรรมไทย นะครับโซนที่ห้าเป็นงานวัดย้อนยุคแล้วก็โซนที่หกนะครับ เราจัดเป็นมหกรรมสุดยอดอาหารอร่อยของกรุงเทพมหานครนะครับโซนที่เจ็ดเวทีกิจกรรมเนี่ยนะครับพบการแสดงทางวัฒนธรรมไทยและการละเล่นแบบฉบับไทยโบราณ นะครับสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าร่วมงานสามารถ นะครับร่วมลงทะเบียนนะครับพร้อมรับพาสปอร์ตเพื่อเพื่อร่วมกิจกรรมให้ครบตามเงื่อนไขพร้อมทั้งรับของที่ระลึกนะครับรวมทั้งส่งหางบัตรลุ้นรับรางวัลมากมายนะครับนอกจากนี้นะครับองค์การสวนสัตว์เนี่ยได้กำหนดให้จัดงานที่สวนสัตว์ทุกแห่งเรามีสวนสัตว์ทั่วประเทศนะครับหนึ่ง นะครับโครงการ คชอาณาจักรโครงการช้างที่จังหวัดสุรินทร์เรามีสวนสัตว์อีกเจ็ดแห่งนะครับกระจายกันอยู่ทั่วประเทศซึ่งนะครับต่อไปก็คิดว่าจะให้ผู้อำนวยการสวนสัตว์แต่ละแห่งได้มีการแนะนำของสวนสัตว์ตนเองนะครับ นะครับก็นะครับ จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการ จัดกิจกรรมครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีครั้งนี้นะครับจะได้รับการสนับสนุน นะครับและขยายผลผ่านไปยังประชาชนทั่วทุกกลุ่มขยายวงออกไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับก็ขอฝากนะครับสวนสัตว์ ทุกแห่งที่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับเป็นสถานที่หนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนและนะครับชาวต่างชาติขอบคุณมากครับ
เป็นที่น่ายินดีที่ว่าสวนสัตว์ไทยหรือเขาดินวนาสวนสัตว์ดุสิตเขาดินวนาของเรามีอายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีเต็มในวันนี้นะครับ กิจกรรมที่โดดเด่นที่สุดนะครับอย่างที่ท่านผู้ในการใหญ่ได้พูดถึงเมื่อกี้นะครับก็คือในเรื่องของการจัดงานย้อนยุคนะครับย้อนยุคหรืองานพีเรียดนะครับซึ่งจะย้อนยุคไปในถึงสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองก็สองสี่แปดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นยุคนั้นก็จะเป็นยุคของคุณชายนะครับ คุณชายกับมนรักลูกทุ่งจะเป็นยุคสมัยนั้นนะครับไอ้คล้าวไอ้เจิดนะครับแล้วก็แม่ทองกวาวเสร็จแล้วก็จะเป็นปริศนาแห่งบ้านทรายทองอะไรครับไอ้เนี่ยคุณในสารพัดอย่างสมัยนู้นเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะครับที่ต้องการจะมาสัมผัสบรรยากาศย้อนยุคในสมัยนั้นนะครับก็มาพบกันได้ในวันที่สี่ ห้า หกนะครับสี่ ห้า หกพฤษภาที่จะถึงนี้นะครับก็จะมาพบเรื่องเรื่องราวสนุกสนานนะครับมากมายในส่วนของ เจ็ดสิบห้า ปีที่ผ่านมาขององค์การสองสวนสัตว์นะครับเรามีผลงานทางการอนุรักษ์วิจัยสัตว์ป่าที่หายากใกล้จะสูญพันธุ์ที่โดดเด่นหลายเรื่องนะครับในเรื่องแรกสุดนะครับพี่น้องก็คงจะเคยได้ยินมาแล้วว่าในการผสมเทียมนะครับองค์การสวนสัตว์หรือสวนสัตว์ของเรานะครับประสบความสำเร็จในการผสมเทียม หมีแพนด้านะครับหมีแพนด้าจนได้ลูกออกมาชื่อหลินปิงนะครับเป็นขวัญใจของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศอันนี้ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของนักวิทยาศาสตร์ของสวนสัตว์ของเรานะครับในการที่จะร่วมมือกับทางนักวิทยาศาสตร์จีนผสมเทียมแพนด้าได้สำเร็จเป็นครั้งแรกอันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับส่วนเรื่องที่สองนะครับปัจจุบันเรามีการนำเอาสัตว์ป่าที่หายากใกล้จะสูญพันธุ์นะครับแล้วก็ได้สูญพันธุ์มาแล้วจากธรรมชาติด้วยนะครับ สัตว์นั้นก็คือสัตว์ป่าสงวนของเราสองชนิดชนิดแรกก็คือนกกระเรียนไทยหรือนกกระเรียนสยามนะครับ นกกระเรียนไทยนี่สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้วห้าสิบปีนะครับองค์การสวนสัตว์โดยสวนสัตว์นครราชสีมาท่านผู้ในการก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ในการสวนสัตว์นครราชสีมาได้ทำการเพาะเลี้ยงนะครับจนได้ลูกนกกว่าร้อยกว่าตัวนะครับปัจจุบันเรานำเอาลูกนกที่เกิดขึ้นมานี้นะครับไปกลับคืนสู่พื้นที่ชุ่มน้ำธรรมชาติที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนับถึงวันนี้นะครับเราปล่อยไปในพื้นที่ธรรมชาติแล้วยี่สิบแปดตัว ปล่อยมาแล้วประมาณหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีนกสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนแล้วก็อยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำในธรรมชาติไอ้ที่เขาเรียกว่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่า อ่างเก็บน้ำสนามบินและก็ห้วยจระเข้มากที่บุรีรัมย์นะครับตอนนี้ยังอยู่ได้เป็นอย่างดีถือว่าเป็นการคืนกระเรียนไทยขึ้นสู่ถิ่นธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งในรอบห้าสิบปีนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก สัตว์ตัวต่อไปนะครับก็คือละมั่งนะครับเราได้มีการนำละมั่งซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนหนึ่งในสิบห้าชนิดกลับคืนสู่ถิ่นที่ห้วยขาแข้งนะครับที่ห้วยขาแข้งกับที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระที่กาญจนบุรีขณะนี้นะครับละมั่งที่เราปล่อยเข้าไปสู่ป่าได้มีการออกลูกออกหลานแพร่พันธุ์ได้เป็นอย่างดีนะครับนี่เป็นความสำเร็จอันที่สามของเรานะครับส่วนเรื่องที่สี่นะครับเป็นเรื่องของการนำเอาผลงานอนุรักษ์วิจัยสู่ชุมชนนะครับเป็นการต่อยอดขององค์ความรู้สู่เกษตรกรนะครับก็คือไอโครงการแบบเพาะขยายพันธุ์ชะมดเช็ดนะครับชะมดเช็ดเป็นสัตว์ที่เพาะพันธุ์ได้ยากมากนะครับตอนนี้เราประสบผลสำเร็จเพาะพันธุ์ได้มากแล้วก็ไปถ่ายทอดองค์ความรู้สู่เกษตรกร ทำให้เกษตรกรสามารถนำไปเปิดเปิดฟาร์มเพาะเลี้ยงชะมดเช็ดเพื่อนำขายกาแฟชะมดเช็ดหรือว่ากับกาแฟหรือไขชะมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลงานที่โดดเด่นของเราและท้ายที่สุดนะครับก็จะเป็นเรื่องของละมั่งหลอดแก้วตัวแรกของโลกนะครับนักวิจัยของเราสามารถที่จะผลิตละมั่งหลอดแก้วตัวแรกของโลกขึ้นมาได้นะครับก็อันนี้เป็นผลงานโดดเด่นทางการวิจัยของการสวนสัตว์ขอบคุณครับ
เอาละค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ คุณวิสิทธิ์วิชาศิลป์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้รู้กันไปแล้วล่ะนะคะว่าการวิจัยรวมถึงผลงานที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นการเพาะพันธุ์หมีแพนด้านะคะหรือว่าจะเป็นกระเรียนไทยรวมถึงนะคะที่ตอนนี้สำเร็จแล้วนั่นก็คือละมั่งหลอดแก้วนั่นเองค่ะเอาล่ะลำดับต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูการพัฒนากันบ้างนะคะการพัฒนาสวนสัตว์ไทยในจังหวัดต่างๆของเราจะมีแนวโน้มแบบไหนกันบ้างนะคะในโอกาสนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะคุณประยุทธ์นาวาเจริญค่ะรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและก็สื่อมวลชนที่เคารพนะฮะคือ ตั้งแต่วันวานวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นต้นมา ความก้าวหน้าในเรื่องของการพัฒนาขององค์การสวนสัตว์ ก็คิดว่าณวันนี้ ผู้ที่นั่งในที่แห่งนี้ก็คงจะได้ทราบเรามีการขยายงานพัฒนาไปสู่ต่างจังหวัด โดยการขยายสวนสัตว์เพิ่มเติมนะฮะแห่งแรกของเราเลยก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะ นะฮะ คือเมื่อก่อนนี่เลี้ยงสัตว์แบบเปิดประชาชนเข้าไปสัมผัสกับสัตว์ได้ณวันนี้ก็ยังมีอยู่มีรูปลักษณ์รูปแบบเดิมๆอยู่แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นะฮะก็เป็นที่ยอมรับของ สมาคมสวนสัตว์ทั้งเอเชียและก็สวนสัตว์โลกนะฮะสวนสัตว์แห่งที่สองของเราก็คงจะเป็นสวนสัตว์เชียงใหม่ ก็รูปลักษณ์รูปลักษณ์ก็คงจะเป็นสวนสัตว์ในสไตล์ล้านนาคือสวนสัตว์เชียงใหม่นี่นะฮะก็เดิมก็คงจะ ได้รับ จากเทศบาลนครเชียงใหม่มอบให้มาการพัฒนาเมื่อต่อต่อเนื่องจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวซึ่งเป็นที่อยู่ของณวันนี้มีทั้งหมีแพนด้ามีทั้งหมีโคล่าอะไรต่างๆซึ่งเป็นแม่เหล็กขององค์การสวนสัตว์ที่ทำให้ประชาชนสนใจแล้วก็ติดตามผลอย่างต่อเนื่องว่าแพนด้าจะอยู่ต่อหรือจะต้องไปกลับกลับบ้านอะไรนี่นะฮะสวนสัตว์แห่งที่สามก็คงจะเป็นสวนสัตว์นครราชสีมา สไตล์ของสวนสัตว์นครราชสีมาก็คงจะเป็น ซาฟารี ภาคอีสานนะฮะซึ่งมีแม่เหล็กของเขาก็เป็นจุดขายอยู่ก็คงจะเป็น Big Five นะฮะ Big Five ที่ประกอบด้วยช้างแอฟริกาสิงโตเสือดาวแรดนะฮะแล้วก็ควายป่านะฮะซึ่งที่นั่นก็มี ตัวแทนของ Big Five อยู่ครบถ้าใครอยากจะไปเยี่ยมชมก็กราบเรียนเชิญนะฮะเป็นสวนสัตว์ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยสวนสัตว์แห่งที่ห้าก็คงสวนสัตว์สงขลาสวนสัตว์ทะเลใต้นะฮะก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะเหมือนกันนะฮะมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็เป็นแหล่งผลิต ผมผสมเสร็จนะฮะของของขององค์การสวนสัตว์เรานะฮะแล้วก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ เรื่องนกเงือกเรื่องอะไรต่างๆได้ค่อนข้างสูงเนื่องจากมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะ สวนสัตว์ที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ก็คงจะเป็นสวนสัตว์ อุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบน ขอนแก่นอุดรธานีหรือว่าเราเรียกกันว่าสวนสัตว์เขาสวนกวางนะคงจะมีแผนงานเปิดภายในปีนี้นะฮะก็คงจะเป็นในรูปแบบของอุทยานสัตว์ป่านะฮะเนื่องจากอดีตดั้งเดิมพื้นที่แห่งนี้มีกวางเป็นจำนวนมากแต่ณวันนี้กวางที่เคยอยู่ในพื้นที่สูญหายไปเราก็นำกลับกลับมาพัฒนาใหม่แล้วก็จะให้เป็นศูนย์ เพาะเลี้ยงกวางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกวางชนิดต่างๆด้วยนะฮะแล้วก็สวนสัตว์ต่อไปคงจะเป็นสวนสัตว์อุบล นะฮะก็คงจะมีโครงการ จะเปิดภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือ ห้าสิบเจ็ด อันนี้ก็แล้วแต่ทางท่านผู้บริหารนะฮะก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือมีสไตล์เป็นรูปแบบ jungle park นะฮะเนื่องจากพื้นที่สภาพแวดล้อมทั่วไปของที่นั่นจะเป็นป่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะฮะแล้วก็มีต้นยางอายุนับร้อยปีนี่ถึง สามสี่ร้อย ต้นอยู่ในพื้นที่ก็จะเป็นสวนสัตว์ที่ ไม่ไม่เหมือนแห่งอื่นนะฮะก็คงจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งองค์การสวนสัตว์ก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็จะต้องพัฒนาต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณไว้แค่นี้ก่อนครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณประยุทธ์นาวาเจริญด้วยนะคะและแน่นอนค่ะเราคนไทยนะคะนอกเหนือจากจะมีการพัฒนาแล้วเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ด้วยนะคะและช่วงเวลานี้ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับทั้งสี่ท่านด้วยนะคะและต้องขอเรียนเชิญค่ะให้คุณ พลเอกนะคะภัทรินทร์ลีลายุทธนะคะรวมถึงค่ะคุณสัญชัยจุลมนค่ะคุณวิสิทธิ์วิชาศิลป์นะคะและคุณประยุทธ์นาวาเจริญค่ะร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านด้วยค่ะ
จัดเจอดาจัดเจอดาจัดเจอดาฮู จัดเจอดาจัดเจอดาจัดเจอดาฮู ฉัน ฉันอยากจะให้เธอไปเที่ยวสวนสัตว์ ฉันอยากจะให้เธอนั้นได้รู้จัก ว่าธรรมชาติของพวกมันนั้นเป็นยังไง กรง กรงและตัวฉันจะพาดูม้าลาย มันต่างกับฉันที่ไม่มีลวดลาย มันมีแต่ความจริงใจให้เธอ
มีแต่พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปครับเชิญชวนเที่ยวสวนสัตว์นะครับ
พาเธอดูแพนด้าที่เขาลือว่า น่ารักนักหนา แต่ฉันว่าเธอน่ารักกว่า ทำไมถึงพาฉันมาดูลิงอะลิงจักจักก็คงรักจริงๆ